วันนี้น้องมดก็แวะลงมาที่ลำธารค่ะ แล้วก็แวะไปดูที่กอไผ่นะคะ ว่ามีหน่อไม้ขึ้นบ้างหรือยัง ปีนี้ยังไม่ได้หาหน่อไม้เลยค่ะ เพราะว่าหน่อไม้ยังไม่ขึ้นนะคะ เป็นการหาหน่อไม้วันแรกของปีนี้เลยค่ะ น้องมดก็เจอมาหน่อหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะกอนี้เพิ่งขึ้นหน่อเดียวนะคะ
คะ
น้องมดมองไปรอบๆค่ะ ยังไม่มีเลย เดี๋ยวไปดูกออื่นกันบ้างนะ เดินมาอีกกอหนึ่งน้องมดเจอแล้วค่ะ
คะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่หน่อไม้ขึ้นช่วงแรก ๆเลยนะคะ แต่ช่วงหน่อไม้ขึ้นเยอะๆนะคะกอหนึ่งก็คือได้ประมาณ ห้าหก หน่อหน่อไม้ที่หาได้วันนี้นะคะน้องมดก็จะเอากลับไปให้แม่ทำแกงค่ะ
เลยค่ะ
ตอนนี้น้องมดก็ได้มา สองสาม หน่อแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องมดจะหาเพิ่มอีกสักสองหน่อนะคะห้าหน่อกำลังดีปกติช่วงหน่อไม้ขึ้นนะคะน้องมดกับคนในชุมชนนะคะ
ค่ะ
ก็จะแวะกันมาหาหน่อไม้เป็นประจำเลยหาเอาไปกินในครัวเรือนการทำแกงบ้างดองบ้างแต่ละหน่อที่น้องมดหานะคะ
ค่ะ วันนี้
อยู่ลึกๆทั้งนั้นเลยจะได้มาแต่ละหน่อนะคะ
กว่า
เหงื่อน้องมดไหลเลยค่ะ ปัดเหงื่อไปทีนึงเลยนะ ตอนนี้ได้มาห้าหน่อครบเรียบร้อยแล้วนะคะ
คะ
เดี๋ยวน้องมดจะพาพี่ๆนะคะ ไปปอกเปลือกกันเลย วันนี้มาลำธารไม่ได้ตั้งใจมาหาหน่อไม้นะคะ
ค่ะ
แต่พอดีว่าเดินมาที่กอไผ่แล้วเจอหน่อไม้ก็เลยกลับขึ้นไปเอาตะกร้าแล้วก็มีดคุณพ่อนะคะ
ค่ะ
มาตัดหน่อไม้ไปเลย เดี๋ยวพาพี่ๆนะคะเอาหน่อไม้ทั้งหมดนี้ไปปอกเปลือกกันเลย
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะน้องมดได้แผลมาด้วยค่ะ
เลย
ทั้งมือแล้วก็แขนนะคะ เต็มไปหมดเลย ปอกเสร็จเรียบร้อยนะคะน้องมดก็จะเอาเปลือกนะคะ ไปทิ้งให้เป็นที่เป็นได้หน่อไม้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทาง
น่าจะได้แกงหม้อนึงเลยเดี๋ยวรอหน่อไม้ขึ้นเยอะอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องมดจะพาพี่ๆมาหาหน่อไม้กันอีกเสร็จแล้วก็เอาหน่อไม้กลับไปที่บ้านกันได้เลย
เสร็จค่ะ
ที่ลำธารบรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวไว้น้องมดจะมาเที่ยวลำธารบ่อยๆนะคะ
ค่ะ คะ
เอาคลิปมาฝากพี่ๆกันค่ะ